กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Esan Gameming ซึ่งวันนี้อยู่กับเกม myheroesdungeonraid นะครับ ซึ่งผมจะพามาอ่าน stat เบื้องต้นของตัวละครเราที่มีนะครับ
<laughs> ตามจริงคลิปนี้ก็คือคลิปปูพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกหรือมือใหม่ ก็นั่นแหละท้ายคลิปผมก็จะพูดมาอยู่ว่าเปลี่ยนอะไรก็แค่นี้แหละ
ซึ่งสำหรับใครที่อ่านภาษาอังกฤษหรือแปลไม่ออกนะ อันนี้เปิดมาที่มันจะเป็นรูปตัวไอตรงนี้นะฮะ ซึ่งเราจะเริ่มจาก Offense Status Offensive การโจมตีแหละ ส่วนอันต่อไปก็คือ Survival ดูก่อนนะครับ Offense การโจมตีอยู่ประมาณนี้ Damage เบาสุดก็การอัตราโจมตี Attack Speed อัตราคี Damage ครีแล้วก็อัตราครีที่จะเกิด Damage ไฟ Damage น้ำ Damage พืช ไอ Def
ตามจริงมันอ่านว่า ignore นะครับ ไม่ใช่ อะไรวะ if not ignore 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 ไม่ได้อ่านว่า ignore นะ อ่านว่า ignore นะฮะ อันนี้ก็เป็นการพูดแบบเพ้อเจ้อมาก แต่ก็ต่อเลยแล้วกัน
อิมนอกหรือก็คือเจาะเกาะตรงนี้คือโคตรสำคัญเลยนะ ถ้าไม่มีมันนี่คือตีไม่เข้าเลย ส่วน boss damage ก็มีไว้ก็ดีนะฮะ ก็ตีแรง Basic Attack Damage ซึ่งของผมไม่ได้ใช้สายนี้ก็เลยไม่ได้อัพ Skill Damage 20% อันนี้ต้องใส่ไว้ด้วย อันนี้จะเพิ่ม Skill Damage นะฮะ ส่วนโล่นี่ก็ไม่อยากใส่ไปเยอะเลย Water Energy พลังงานน้ำพลังงานไฟของผม 830 ต่อมาเป็น Damage Bonus ส่วนค่า EP นี่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร Fire Damage นี่ก็คือ Damage ไฟนั่นแหละ 100 เปอร์ Tiny Reduct ก็ไม่รู้มันคืออะไร ถ้าใครมีข้อมูลก็ช่วยเสริมด้วยนะฮะ ต่อมาเป็น Survival Status หรือการตัวรอดฮะ HP ก็คือเลือด Def ก็คือค่าเกราะ ซึ่งค่าเกราะตรงนี้มันจะช่วยลดเสียหายที่เราได้รับ Regen เลือด HP Regen Fire Resist Water Resist Wood Resist แล้วก็โล่ กันไฟกันน้ำกันพืช แล้วก็โล่ อันนี้ก็มีไว้ แล้วก็ต่อมาก็คือ Attack Speed ก็ความเร็วโจมตี Max MP นี่คือจำเป็นมากก็คือเพิ่มมานาสูงสุด <laughs> ดูสิ regen มานาหนึ่ง รูทแรงอันนี้ก็ ส่วน CD Reduct นี่คือ cooldown skill แล้วก็นี่คือของที่ผมใส่นะฮะ แต่ละอันก็จะใส่เป็นพวกนี้ มันจะช่วยเพิ่มของ และนี่ก็คือของที่ใช้ดีมากนะ Scarlet Style ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ต่อมา Salamander Style ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้อันนี้ ต่อมาอันนี้ใส่เลย Ghost Robe หลังจากโดนตีมันโคตรดีเลย อันนี้มันเหมาะสำหรับสายที่ผมเล่นนะฮะ อันนี้เวลาใช้ skill ไฟโดนศัตรูเนี่ยมันจะรีเลือดขึ้นมาตาม damage ไฟที่เราสร้างนะ 5% ต่อมานี้โคตรดี เพิ่ม damage ธาตุสลับกันไป ใช่ เพิ่ม damage ธาตุสลับกันไป 100% แรงโคตรเลย อันนี้ของผมโคตรดีเลย เพราะว่าของผมมันเป็น skill สาย DPS โคตรโกงอะ รองเท้าเซตนี้ รองเท้านี้ก็เหมาะสำหรับสายที่ผมเล่นอย่างมาก หรือว่าเปลี่ยนคลิปนี้เป็นปูพื้นฐานให้กับผู้เล่นเลยไหมวะ เออ ก็น่าจะดี อันนี้ก็เป็นอันต่อไป ระบบการ์ด อันนี้ก็ระบบการ์ดที่ผมแนะนำที่สุดก็คือระบบแบบมนุษย์ มันจะเพิ่มค่าเจาะเกราะเรา 300 ส่วนรองลงมาก็จะเป็นอัตราคริ damage บอส damage skill อะไรก็ว่าไป จะใส่ตามผมก็ได้ ผมใส่ตามผมก็ได้ เพราะมันก็นี่อยู่ ย่อยของทิ้งก่อน ไม่ได้ใช้ ต่อมาระบบ rune อันนี้ก็เปลี่ยนไปหมดเลย เป็นอัปเดตวันที่ 14 กุมภาพันธ์ อันนี้ก็ระบบเหมือนเดิม ใส่เจาะเกราะอะไรก็ damage อะไรก็ว่าไป ใส่ตามก็ได้ ไม่ใส่ตามก็ได้ โอ้ย ผมไม่ค่อยพูดบ่อยเพราะว่าไอ้นี่ป่วยโคตรแย่ อันนี้ก็ต้องใส่เป็นเจาะเกราะนะฮะ จะได้ตีแรงๆ น่าจะเปลี่ยนคลิปเป็นไอ้นี่ อะไรดีวะ อันนี้ก็จะเป็นการย่อย rune ย่อยทิ้งเลย ไม่ได้ใช้ น่าจะเปลี่ยนเป็นคลิปเป็นแนะนำระบบพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับมือใหม่เลยแล้วกัน เอ้ย สำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกดิ อันนี้เรียง SS และ SS บวกแล้วก็ EX คือแบบว่าผมไม่ได้เล่นสายนินจานะ ถ้าผมจะแนะนำจริงๆ คือให้ไปเล่นนินจา เพราะว่า skill แต่ละ skill แม่งแรงเหี้ยๆต้องใช้คำหยาบพูดเลยว่าแม่งแรงจริง อันนี้ของ skill ของผมอะอันนี้อัพตันแล้วดีมากเลย เพิ่ม damage แล้วก็ค่าเกราะ 400 เป็นอะไรที่คุ้มอยู่เลย ต่อมานี้ skill นี้ดีดีมันรี mana แล้วก็เพิ่ม damage ธาตุให้เราด้วย ถือว่าจัดว่าแจ่มมาก รีเลือดด้วยนะ ซึ่ง skill นี้เป็น skill ที่ดีเหมือนกัน แต่ไม่ใช่สายพืชนี่ skill ที่ผมอยากได้ แต่ไม่สุ่มหานะเขียของไม่พอไม่มีเวลาเล่นด้วย อันนี้ก็ดี แต่ก็ไม่รู้ดิ Flame Dance อัพจากตันแล้วเหลือแค่3 skill อันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแล้ว คุ้มอยู่ อันนี้ขุดทอง ต่อมาก็นี่ไงถ้าอยากได้ของต่างๆก็ในกุญแจ ถ้าอยากได้ skill อะไรก็มาเล่นตรงนี้ ถ้าเล่น5ดาวจะได้ skill ทองไอ้ regen ดิ โคตรดี อันนี้วิ่งหาของถามว่าแลกมาคุ้มไหมคุ้มอยู่ ได้ตั้ง skill แล้วก็ไอ้นี่ไอที่ up level อาวุธ ต่อมาลูอันนี้ตรงนี้สามารถรีหาของแล้วก็ซื้อของได้ ซึ่งโคตรคุ้มเลย แต่ต้องมานั่งรู้อีกว่าจะได้อะไรวะ ช่อง rune ที่ต้องการหรือเปล่า ต่อมา tower อันนี้ผมไม่เล่นเลย ตีมอนไม่เข้า ระบบการ์ดวิญญาณ soul card เปลี่ยน นี่ไงนินจา ผมแนะนำให้เล่นเลย แล้วเกมกู bug ด้วยนะน่ะชี้ยซึ่งนี่ก็เป็นเวลาทั้งหมดที่ผมมีให้คลิปนี้ อ้าว เกมหลุด งั้นก็จบคลิปเลยแล้วกัน bye